สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นิด อรพรรณทิ้งชื่อนางเอกเป็นแม่ลูกสามนั่งเก้าอี้ผู้บริหารใหญ่เป็นอีกหนึ่งนางเอกในตำนานเลยก็ว่าได้สำหรับนางเอกสาวนิด อรพรรณหรือฉายานางเอกฟันกระต่ายที่เคยมีชื่อเสียงโด่งดังมากในอดีตอีกทั้งยังมีความสวยที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เรียกได้ว่าฟันกระต่ายของเธอนั้นไม่ได้ทำให้โดดเด่นน้อยลงไปเลยซึ่งหลังจากเรียนจบนิด อรพรรณ พานทองก็ยังคงรับงานแสดงและละครโทรทัศน์ทางช่องเจ็ดสีอยู่อย่างต่อเนื่องผลงานละครของนิด อรพรรณในช่วงที่เรียนจบอาทิหงส์ทองตะวันชิงพลบชีวิตเปื้อนฝุ่นและต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นิด อรพรรณก็หมดสัญญากับทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด นิด อรพรรณไม่ต่อสัญญากับช่องเจ็ดสีเพราะเธอได้พบรักและเตรียมจะแต่งงานในอีกไม่นานนอกจากงานละครโทรทัศน์แล้วนิด อรพรรณยังได้เป็นพิธีกรในหลายรายการอาทิรายการเล็กพริกขี้หนูรายการนาทีทองและรายการท้าพิสูจน์เป็นต้นด้านชีวิตครอบครัวได้พบรักกับสราวุธวัชรพลลูกชายคนเดียวของกำพลวัชรพลเจ้าของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนิด อรพรรณกับสราวุธวัชรพลแต่งงานกันอย่างเงียบๆเชิญแขกผู้ใหญ่และเพื่อนสนิทมาไม่กี่คนแต่งงานกันในอาณาจักรไทยรัฐแบบเรียบง่ายหลังแต่งงานนิด อรพรรณก็กลายเป็นอรพรรณวัชรพลได้เปิดบริษัทมีเดียใช้ชื่อบริษัท Polyplus Entertainment ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นบริษัทผลิตรายการโทรทัศน์รายการแรกที่ Polyplus ผลิตคือรายการเด็กชื่อรายการเจ็ดสี่ยี่สิบแปดต่อมาก็เปลี่ยนชื่อรายการเป็นที่นี่มีเพื่อนยังมีรายการโทรทัศน์อีกหลายรายการและหลังจากที่หันหลังให้วงการบันเทิงไปใช้ชีวิตครอบครัวอย่างเต็มที่แล้วนิด อรพรรณก็ได้มีทายาทแสนล้านเป็นโซ่ทองคล้องใจถึงสามคนโดยนิดมีลูกสาวหนึ่งคนชื่อว่าสรายวัชรพลและลูกชายสองคนชื่อว่าสราลันวัชรพลและสรันวุฒิวัชรพลท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Media ขอบคุณครับ